ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโด สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามในฤดูกาลทั้งสี่ของพื้นแผ่นดินและทะเลที่อุดมสมบูรณ์ เราจะพาท่านเดินทางท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลินไปกับมนต์เสน่ห์ของฮอกไกโด
ทะเลชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก สะท้อนแสงระยิบระยับ โอ้ ลมทะเลพัดผ่าน บรรยากาศดีจังเลยค่ะ ที่ที่จะพาไปท่องเที่ยวในครั้งนี้คือชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ เราจะไปทัวร์โดยรถไฟสายท้องถิ่น พักผ่อนสบายๆไปกับทิวทัศน์ของท้องทะเล และค้นหามุมมองของทะเลที่ยอดเยี่ยมกันค่ะ ที่ชิราโอย เราจะได้ตื่นตาตื่นใจกับอาหารทะเลสดใหม่ที่ย่างบนเตาถ่าน พร้อมๆกับชมท้องทะเลของมหาสมุทรไปด้วยได้ รวมถึงโอฟุโรกลางแจ้งที่สามารถชมทิวทัศน์ได้ด้วยค่ะ ที่นิคาปุพบกับร้านกาแฟที่ภูมิใจนำเสนอมุมมองที่ยอดนิยมจากบนเนินเขาเห็นท้องทะเลอยู่ด้านหน้า lunch สำหรับผู้ใหญ่ ไม่ใช่เซตสำหรับเด็กแต่กลับเป็น lunch สำหรับผู้ใหญ่ ที่ถูกคืออะไรกันนะ ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้จะได้พบกับทิวทัศน์ของทะเลกับเมนูที่ได้คัดสรรเป็นการแวะท่องเที่ยวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงฤดูใบไม้ผลิกันค่ะ อากาศก็แจ่มใสดีจริงๆเลยล่ะค่ะ และที่แรกที่รถไฟกำลังจะมุ่งหน้าไปนั้นใช้เวลาจากซัปโปโรประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็มาถึงสถานีนี้ค่ะ ว้าว ท้องฟ้าสีฟ้าดูแจ่มใสดีจริงๆเลย ในที่สุดก็มาถึงสถานีโคโจฮามะของเมืองชิราโอยจนได้ ที่แรกที่เราจะมาเยี่ยมเยียนก็คือร้านอาหารเตาถ่านคิตาโนะแรมบูเท ปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ ได้รับความนิยมจากลูกค้าที่อยู่นอกฮอกไกโดมาเยี่ยมเยียนเป็นจำนวนมาก ว้าว สุดยอด ดูนี่สิคะ วิวจากหน้าต่างนั่น มองเห็นทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะค่ะ
โอ้ยดีจังเลยนะ
อืม มหาสมุทรที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้น เป็นบรรยากาศที่ช่วยให้เพลิดเพลินไปกับการทานอาหาร แต่เหตุผลที่ทำให้ได้รับความนิยมนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ทิวทัศน์อย่างเดียวนะคะ ยังเป็นศูนย์กลางของอาหารทะเลที่มีชื่อเสียงในฮอกไกโดอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฟุงกะวัง เป็นเสมือนศูนย์กลางของอาหารทะเลขึ้นชื่อของฮอกไกโด ซึ่งจะสั่งซื้อของจากตลาดมุโรรังเข้ามาทุกเช้า สั่งซื้อเข้ามาและจัดเตรียมไว้ ขายกันแบบสดๆ เรียกว่าใช้ทำซาชิมิทานกันได้เลยละค่ะ
อืมเยี่ยมมากเลย
และในบรรดาเมนูต่างๆที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือนี่ เป็น lunch set อาหารทะเลจากเตาถ่าน มีทั้งปลาหมึกหอยตลับและหอยเชลล์ซึ่งล้วนแต่เป็นอาหารทะเลสดใหม่ที่จับได้ในวันนั้นๆทั้งสิ้นค่ะ นี่นะคะสำหรับหนึ่งคนทานค่ะ โอ้โห สุดยอด ปริมาณเยอะสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอยเชลล์หรือหอยตลับ ตัวอวบอ้วนทั้งนั้นเลยค่ะ ดูนี่สิคะ ถ้างั้นจะขอลิ้มรสของหอยตลับเนื้อหนานี้ดูเลยนะคะ อืม อืม มีกลิ่นหอมจากเนยที่วางอยู่ด้านบน ตอบสนองการทานได้อย่างดีเลยละค่ะ เป็นหอยตลับที่มีความหวานมาก แค่การย่างบนเตาถ่านแบบง่ายๆ ก็อร่อยแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูที่อยากแนะนำคือทางนี้ค่ะ ซึ่งไม่ได้มีแต่อาหารทะเลเท่านั้นนะคะ ยังมีคอร์สย่างเตาถ่านที่ใช้ผลิตผลตามฤดูกาลและวัตถุดิบที่ผลิตได้ภายในท้องถิ่นตามฤดูกาลอย่างเช่นเนื้อวัวชิราโอยเมนูสุดหรูที่มีเฉพาะฤดูเท่านั้น ด้วยปริมาณที่เต็มเปี่ยม เป็นร้านอาหารสุดหรูที่สามารถเพลิดเพลินกับเมนูหรูไปพร้อมๆกับชมวิวทะเลได้ค่ะ เพียงแค่นี้ก็มีความสุขเกินพอเลยละค่ะ นอกจากนี้ที่ร้านแห่งนี้ก็ยังมีของแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังสามารถแช่โอฟุโรจากบ่อเปิดโล่งไป ชมท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไปด้วยได้นะคะ สุดยอดจริงๆเลยละค่ะ ใช่แล้วค่ะ ที่จริงแล้วในร้านแห่งนี้มีโอฟุโรแบบเปิดโล่งที่มีทิวทัศน์แบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าจะถามว่าอยู่ตรงไหนของร้านแล้วล่ะก็ พอเข้าประตูมาก็จะเห็นอยู่ด้านข้างเครื่องคิดเงินพอดีเลยล่ะค่ะ มีชื่อว่าซังเกโนะยุค่ะ ลูกค้าที่ทานอาหารที่นี่เท่านั้นจึงจะได้รับบัตรแช่โอฟุโรเปิดโล่งที่นี่ได้ ซึ่งเป็นบริการฟรีด้วย
เอ๊ะ
ถ้าจะเรียกว่าภัตตาคารออนเซ็นก็คงจะไม่ผิดค่ะเป็นบ่อน้ำร้อนตามธรรมชาติแบบดั้งเดิมของโคโจฮามะ
ครับ
ซึ่งจะใช้น้ำร้อนจากแหล่งน้ำนั้นโดยตรงเลยค่ะ ว้าว ได้แช่โอฟุโรกลางแจ้งไปฟังเสียงคลื่นไป แทบจะลืมเวลาที่ผ่านไปเลยแล้วค่ะ สุดยอดจริงๆ สบายมากเลยค่ะ ใครที่อยากแช่โอฟุโรจะจองตอนสั่งอาหารก็โอเคนะคะ เป็นทิวทัศน์ที่สุดยอดจริงๆเลยล่ะค่ะ แหมอยากจะให้ลองไปเข้ากันให้ได้จริงๆเลยนะคะ เอาละค่ะ จุดมุ่งหมายต่อไปของเราอยู่ที่นิคปุโจค่ะ เป็นที่ยอดนิยมสำหรับคุณผู้หญิง พบกับคาเฟ่ที่ภูมิใจนำเสนอมุมมองที่ยอดเยี่ยมของท้องทะเล และจะแนะนำให้พบเมนูใหม่ซึ่งเพิ่งมีเมื่อเดือนก่อนนี่เองค่ะ ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้ออกไปพบกับมุมมองของท้องทะเลที่ยอดเยี่ยมของมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงฤดูใบไม้ผลิกับร้านอาหารอร่อย เป็นการท่องเที่ยวด้วยรถไฟแบบแวะลงกลางทาง กับรถไฟสายที่วิ่งเลียบทะเลค่ะ และที่ต่อไปที่จะลงก็คือสถานีโอคาริเบะ เป็นสถานีที่ไม่มีคนประจำการตั้งอยู่ที่เมืองนิคปุจากสถานีเดินไปประมาณสิบนาทีก็จะพบกับร้านที่มีมุมมองโดดเด่น
มุมมองดีจริงๆ
ได้เดินเล่นแบบนี้เป็นฤดูกาลที่มีอากาศแจ่มใสดีจริงๆเลยค่ะ โอ้ ตรงนู้นแน่ๆเลย เป็นอาคารสีขาวที่มองเห็นทะเลอยู่ด้านหน้าจริงๆด้วยค่ะ ที่เราจะแวะไปนั้นคือร้านชื่อซึบากิซาลอนยูยาเกะค่ะ ภายในร้านจะมีหน้าต่างบานใหญ่ หันหน้าออกสู่ทะเลอย่างที่เห็นนี้ด้วยค่ะ และที่ชั้นหนึ่งจะเป็นโต๊ะนั่ง ส่วนที่ชั้นสองนั้นก็จะมีเก้าอี้นั่งเช่นเดียวกันนะคะ พอเดินขึ้นบันไดไปก็จะเห็นที่นั่งแบบเคาน์เตอร์ ที่สามารถนั่งชมทะเลด้านหน้าแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อดูเป็นพื้นที่เปิดโล่งดีนะครับ
ใช่นั่ง
สามารถสัมผัสกับทิวทัศน์ของท้องทะเลได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
น่าสบายนะเนี่ย
เอาละค่ะทีนี้ขอเบนความสนใจไปดูบนเพดานหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง จะเห็นว่าไม่มีหลอดไฟเลยสักดวงค่ะ แต่ก็จะได้รับแสงสว่างตามธรรมชาติ ไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะค่ะทำให้สามารถเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาได้ค่ะ ภายในห้องก็สวยมากเลยค่ะ แต่วันนี้อากาศดี ขอออกไปนั่งที่เทอเรสแล้วกันนะคะ ว้าว ดูราวกับที่นั่งพิเศษเลยนะคะเนี่ย เมนูขึ้นป้ายของที่ร้านนี้คือพาเฟ่ที่ใช้มะเขือเทศจากในท้องถิ่น ทั้งไอศกรีมมะเขือเทศ เยลลี่มะเขือเทศ และพาเฟ่มะเขือเทศ ที่มีมะเขือเทศลูกเล็กวางอยู่ด้านบนด้วย จึงมีความหวานของมะเขือเทศหลงเหลืออยู่ เป็นรสชาติที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และเมื่อดูที่เมนูแล้วก็จะพบกับเมนูที่น่าสนใจเยอะแยะเลยละค่ะ ไหนดูสิคะมีหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย ชุดลันช์สำหรับผู้ใหญ่จำกัดเพียงแค่สิบชุดต่อวันเท่านั้น ไม่ใช่เซตสำหรับเด็กแต่เป็นลันช์สำหรับผู้ใหญ่ที่เขียนแบบนี้คืออะไรเหรอคะ
พูดแบบง่ายๆก็คือเป็นชุดอาหารกลางวันสำหรับผู้ใหญ่นะคะ
อยากรู้ว่าเป็นแบบไหนก็เลยลองสั่งดูนะคะ
ขอโทษที่ให้รอนะคะ
อ้า
ชุดลันช์สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ
ว้า ว โอ้โห ค่อนข้างมีปริมาณเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นจานที่รวมเมนูที่ทุกคนชื่นชอบเอาไว้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นี่แหละค่ะ
นี่คือชุดลันช์สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ มีธงปักไว้เหมือนกับลันช์สำหรับเด็กเลยละค่ะ
ก็ดูน่ารักดีนะคะแบบนี้
ใช่แล้วล่ะค่ะ รวมเมนูที่ทุกคนชื่นชอบไว้ ทั้งนโปเลียน โคโรเกะ โดเรียเป็นต้นค่ะ และที่บอกว่าสำหรับผู้ใหญ่ก็เพราะดูจากปริมาณต่อจานนั่นเองค่ะ และที่อยากแนะนำในจานนี้ก็คือโคโรเกะก้อนกลมๆนี่ อืม อืม ข้างนอกจะกรอบแต่ข้างในแหมจะนุ่มมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ มีแอนโชวีอยู่ด้านในทำให้มีรสชาติที่หลากหลายมากๆเลยล่ะค่ะ
เอออร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าชุดลันช์สำหรับผู้ใหญ่นี้แม้จะเป็นเด็กก็สามารถสั่งได้ ซึ่งจะแตกต่างจากชุดลันช์สำหรับเด็กที่เด็กเท่านั้นถึงจะสั่งได้ ว้าว อร่อยและอิ่มมากเลยละค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ที่สำคัญเป็น location ที่สุดยอดจริงๆเลยนะคะที่นี่เนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะอย่างนี้ที่ร้านมักจะถูกเรียกว่าร้านซึบากิซารอนยูยาเกะ เพราะจะสามารถชมพระอาทิตย์ตกได้อย่างเต็มตาเลยค่ะ ถ้าพอมีเวลาอยากให้รอชมดูนะคะ รับรองว่าประทับใจแน่ค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้ก็เลยตัดสินใจรอไปจนถึงเวลาค่ำเลยล่ะค่ะ สวยมากค่ะ ค่อยๆย้อมสีของทะเลเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดระยิบระยับเลยล่ะค่ะ ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับไปทีละน้อย สาดแสงสะท้อนกับท้องทะเลจนเป็นสีแดงเลยละค่ะ
โอ้เป็นแสงที่ดูอ่อนโยนจังเลยนะครับเนี่ย
สวยมากๆเลยอ่ะ ค่ะ ชมทะเลที่ถูกย้อมสีไปด้วยแสงของอาทิตย์ตกดินโดยที่รอบข้างไม่มีอะไรมาเกะกะสายตาเลยละค่ะ เพลิดเพลินได้อย่างไม่น่าเบื่อกับบรรยากาศทะเลที่แตกต่างไปจากช่วงกลางวัน สามารถใช้ช่วงเวลาปลดปล่อยไปกับความเงียบสงบได้เลยค่ะ ได้ท่องเที่ยวไปกับทะเลที่มีบรรยากาศแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากทีเดียวเลยนะคะ
ยิ่งเดินไปตามท้องถนน ยิ่งเห็นทิวทัศน์ที่ทำให้หวนคิดถึงอดีต ที่นี่มีร้านราเมงในตำนานที่กลับมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของคนในเมืองและโดนัทโบราณที่ขายถึง สามพัน ลูกต่อวันค่ะ นอกจากนี้ยังจะได้พบกับของทานแบรนด์ขึ้นชื่อจากฮอกไกโดที่ชวนให้หลงไหล การท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้ เป็นการเดินทางในช่วงฤดูร้อน และจะแนะนำให้รู้จักกับของอร่อยที่ยูบาริในรสชาติแบบดั้งเดิมอีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นถ้าไปที่ยูบาริแล้วจะมีร้านร้านหนึ่งที่อยากให้แวะไปให้ได้ค่ะ เอาเจอแล้วเจอแล้ว อ่าที่นี่ค่ะที่นี่ ชื่อร้าน อูซางิค่ะโอ้มีกลิ่นหวานหอมคลุ้งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นร้านขนมที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีโชวะที่หกตั้งอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินชื่อร้านอุซางิค่ะ นี่เจอแล้วค่ะนี่ทางนี้ค่ะทางนี้โดนัทค่ะ สิ่งที่ฉันเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือสิ่งที่คนในท้องถิ่นชื่นชอบกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ซินนามอนโดนัทค่ะ ถ้ามาที่ชิบาริแล้วก็ต้องตั้งใจมาที่นี่ให้ได้เป็นสินค้ายอดนิยมขนาดที่มีออเดอร์สั่งซื้อมาจากโตเกียวเลย ทำโดนัทนี่ต่อเนื่องมานานกี่ปีแล้วคะ
เออ ประมาณสี่สิบปีได้แล้วครับ ผมเป็นรุ่นที่สามครับ
คนพื้นเมืองมักจะเรียกกันว่าดังโงะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยของยูบาริเป็นรสชาติที่พิถีพิถันเข้ากันได้ดีของซินนามอนกับเต้าเจี้ยวในท้องถิ่น ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้วยค่ะ
โอ้ครับ
เสียงอะไรคะ
<laughs> ครับเสียงทอดนะครับ
อ๋อเสียงทอดเหรอคะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ โอ้ได้สิครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ยินเสียงซ่าซ่าเลยขอให้พาไปดูวิธีการทำให้เห็นอย่างโจ่งแจ้งเลยเลยค่ะ ที่ด้านหลังร้านครอบครัวทุกคนกำลังรวมตัวกันทำโดนัทอยู่ค่ะ วันที่ขายได้มากก็ทำตกอยู่ที่ สามพัน ลูกต่อวัน ยิ่งวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยแล้วต้องทอดกันตลอดเลยล่ะค่ะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ พอสะเด็ดจากน้ำมันแล้วก็จะนำมาคลุกกับผงซินนามอน ทิ้งไว้สักพักเพื่อช่วยเพิ่มรสชาติ แม้เวลาผ่านมานานก็ยังคงเป็นที่นิยม
โอ้
เป็นของที่ล่ำลือต่อกันมานานหลายปีแล้วล่ะค่ะ
จุดสำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะทำทีละลูกเลย ใช่ไหมคะ
ลองทอดให้ทานดูไหมล่ะคะ
เออครับผมลองดูครับ
ค่ะเอ๊ะพอพูดแบบนี้แล้วดีใจจัง ก็รีบตอบรับทันทีเลย
<laughs>
ดูจากภายนอกแล้วไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะดูท่าจะร้อน อุ้ยร้อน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  โอ้ยดีจังเลยค่ะ ได้ทานของเสร็จสดใหม่ออกมาเลยค่ะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ อืม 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 ร้อนค่ะร้อน ร้อนถั่วแดง ทอดจนเปลือกข้างนอกกรอบเลยค่ะ รสชาติของซินนามอนก็กระจายอยู่เต็มปากเลยค่ะหนุบหนับหนุบหนับดีจังเลยล่ะค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยอะ
เห็นตอนทอดเสร็จใหม่ๆแบบนี้จะดูเหมือนยังดิบๆอยู่เลย แต่พอวางทิ้งไว้สักพักก็จะค่อยๆกรอบขึ้นจากความร้อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ รสชาติจะเปลี่ยนไปตามเวลาที่ใช้ด้วย ถ้าอยากจะทอดจนกว่าจะกรอบแล้วก็จะต้องทำไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ก็นั่นสินะครับ
เมื่อพูดถึงของตามฤดูกาลของยูบาริเมื่อย่างเข้าสู่หน้าร้อนแล้วจะเห็นเรือนพลาสติกเรียงกันเป็นแถวราวกับอพาร์ตเมนต์เลย ทั้งหมดนี้คือโรงเรือนพลาสติกของเมลอนยูบาริค่ะไหนๆก็มาทั้งทีเลยขออนุญาตรบกวนเข้าไปดูในนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ครับเชิญข้างในเลยครับ
ขอโทษที่มารบกวนแบบกระทันหันด้วยนะคะ
ครับเชิญครับ
ค่ะสุดยอดข้างในอากาศร้อนมากเลยค่ะดูนี่สิคะนี่คือต้นอ่อนของเมลอนยูบาริค่ะ ซึ่งกว่าที่จะปลูกเมลอนยูบาริให้เป็นลูกขึ้นมาได้นั้นจะต้องใช้ขั้นตอนแล้วก็เวลาค่อนข้างมากค่ะ เห็นเหงื่อท่วมเชียวอยู่ข้างในนี้ไม่ร้อนเหรอคะ
ก็รู้สึกร้อนขึ้นมานิดๆเหมือนกันครับ
ค่ะตอนที่ร้อนสุดนี่ประมาณกี่องศาได้คะ
ก็น่าจะประมาณ สามสิบ องศาได้นะครับ
โอ้งั้นเหรอคะขนาดคนยังร้อนเลยเพราะงั้นอุณหภูมิที่มีความแตกต่างสำหรับเมลอนแล้วก็มีความสำคัญเหมือนกันค่ะ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาตลอดทั้งวันจะต้องหมั่นปิดเปิดเรือนพลาสติกสลับหมุนเวียนเหมือนกันค่ะแต่ถ้าขาดอากาศก็จะไม่ได้ลวดลายที่เป็นตะข่ายแบบนี้นะคะและจะไม่ได้สินค้าตามความต้องการ
โอ้ตารางแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีสินะ
ค่ะแบบนี้ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่
อืม
นอกจากนี้ก็จะมีงานปักชำกิ่งซึ่งในฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะทำตั้งแต่เช้าจนเย็น
อ๋อยุ่งตลอดทั้งวันสินะเนี่ยแบบนี้
แต่เพื่อต้องการรักษาชื่อเสียงของเมลอนยูบาริไว้เมลอนที่เก็บเกี่ยวมาได้ก็จะต้องนำมาคัดเลือกเป็นอย่างดีสำหรับเพื่อส่งออกขายค่ะโดยจะทำการตรวจสอบถึงความหวานและคุณภาพของเนื้อค่ะ
โอ้
ทำแบบนี้ได้กลิ่นเลยนี่แหละค่ะ
ไงอยากทานเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่เลยใช่เลยกลิ่นแบบนี้แหละค่ะชัดเลย
จะลองทานดูหน่อยไหมครับ
ค่ะทานสิคะ ว่าแต่ทานได้ไม่เป็นไรเหรอคะ
ไม่ต้องเสียเวลาตัดเลยนะครับ
อ๋อได้เหรอคะ
ตักทานแบบนี้ได้เลยครับ
เพิ่งเป็นครั้งแรกของปีเลยนะคะ
โอ้แบบนี้เลยเหรอครับเนี่ยฮะ
ดูนี่สิคะ
โอ้โห
อู้สีสวยขนาดนี้เลยเมลอนที่เก็บมา
มาตัวแทนของทุกคนหน้าทีวีเลยนะครับแบบนี้ครับ
โอ้ ดูหรูหรามากเลยค่ะ
<laughs> เอาเลยครับทานเลย
จริงๆนะคะทานได้จริงๆเหรอคะโอ้ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะคือของชอบเลย อืม อืมหวานมากเลย โอ้
เออผมก็ดีใจครับ
ชุ่มฉ่ำดีด้วย หวานสุดยอดไปเลยละค่ะ
ครับยังอร่อยกว่านี้ได้อีกนะครับ
ค่ะยังมีที่อร่อยกว่านี้อีกเหรอคะ
จริงๆนะครับเออนี่ยังแค่ช่วงต้นฤดูจากนี้ไปจะอร่อยกว่านี้ได้อีกครับ
เรียกว่าผลผลิตในปีนี้จะดีที่สุดการันตีไว้อย่างนั้นค่ะจากนี้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมถือเป็นยุคทองของเมลอนยูบารีเลยก็ว่าได้ยิ่งถ้าคุณมาในพื้นที่ด้วยแล้วก็จะสามารถทานเมลอนได้ในราคาที่เอื้อมถึงได้เลยค่ะ
ว่าเป็นงานที่ลำบากนะครับต้องขอบคุณเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่าเดินขึ้นไปก็จะพบร้านราเมงแล้วค่ะ ต่อไปจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับราเมงในตำนานในรสชาติของบ้านเกิดเป็นที่ชื่นชอบในยูบาริมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษทีเดียวค่ะ ว้าวสีเขียวสดดูสบายใจดีจริงๆเลยค่ะ เที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้จะพาไปท่องเที่ยวที่ยูบาริเป็นเมืองซึ่งไม่ว่าที่ไหนๆก็ทำให้หวนคิดถึงความหลังในอดีตเคยเป็นแหล่งผลิตถ่านหินที่มีความเจริญรุ่งเรืองซึ่งที่ยูบารินี้มีประชากรแออัดอยู่กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนมีร้านค้าในตำนานที่มักจะมีผู้คนเก่าแก่กลับมาเยือนเมืองนี้ ถ้าเดินขึ้นไปก็จะพบร้านราเมงแล้วค่ะ ขึ้นเนินไปหน่อย นี่แหละค่ะ ที่ชานเมืองจะพบร้านราเมงที่ตั้งอยู่อย่างเงียบๆชื่อว่าร้านนงกิยะค่ะ สวัสดีค่ะขอเข้าไปรบกวนได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
เป็นร้านเล็กๆที่มีเคาน์เตอร์ให้นั่งเพียงหกที่ค่ะ ที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างคะอยากทราบจังเลยละค่ะ
โอโคโนมิค่ะ
โอโคโนมิ
ค่ะ มีแค่รสโชยุกับเกลือเท่านั้นโอโคโนมิ
จากเมืองเหมืองถ่านหินที่มีความเจริญรุ่งเรืองมายาวนานมากกว่าหกสิบปีแต่ยังคงรักษารสชาติไว้ได้ไม่เปลี่ยนแปลงฉันเลือกจะลองทานแบบรสเกลือซึ่งเป็นที่นิยมมากค่ะ ตอนนี้คุณยาสุดะซึ่งสืบทอดกิจการมาเป็นรุ่นที่สามดูแลแต่เพียงผู้เดียว น้ำซุปที่ถูกเคี่ยวมาตั้งแต่เช้าตอนตีห้ายังคงเหมือนกับสมัยก่อนยังไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งสำหรับผู้คนในยูบาริแล้วจะถือเสมือนเป็นรสชาติของบ้านเกิดก็ว่าได้และสิ่งที่สืบทอดมาไม่ได้มีเพียงรสชาติเท่านั้นนี่ก็ด้วยค่ะภายในลิ้นชัก ก็จะเป็นที่ใส่เครื่องของราเมงเป็นไอเดียของคนยุคก่อนมาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพดีในครัวแคบๆซึ่งจะประยุกต์ใช้ตู้เสื้อผ้าค่ะ ใส่เครื่องไว้ในลิ้นชักเหรอคะ
ใส่ราเมงก็ใส่ไว้ด้วยนะ
อ๋อราเมงด้วยเหรอคะ อี อีเพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ โอ้ดีจังเลย แม้จะปรับปรุงร้านใหม่แต่ทั้งรสชาติและวิธีการทำยังคงเป็นราเมงแบบโบราณที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาเลย
ยังคงหัวชนฝาอยู่เลยนะอืม
ใช่ค่ะ ในนี้ใส่เครื่องทั้งเต้าหู้ต้นหอมและผักโคเรนโซดูแปลกตาจังเลยนะคะ
ที่ร้านเราจะไม่เปลี่ยนตามยุคสมัยนะคะ
โอ้ ขอชิมน้ำซุปดูหน่อยนะคะ
เชิญค่ะ
ลองชิมละ อืม หู สุดยอดรสนุ่มเยี่ยมมากค่ะเข้มข้นกลมกล่อมดีนะคะเป็นซุปสูตรลับหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เป็นสูตรลับแน่นอน
เหรอคะ
แน่นอนค่ะ ค่ะ
<laughs>
<laughs>
ทั้งความหวานของผักและรสชาติอ่อนๆของแอนโชวีรสชาติดั้งเดิมที่ทำให้หวนคิดถึงเลยค่ะ ร้านเดิมที่มีชื่อเสียงและเคยปิดร้านไปครั้งหนึ่งเมื่อครั้งที่บรรพบุรุษตายจากไปแต่ลูกค้าพากันพูดเสียงเดียวกันว่าอยากให้คงรสชาติแบบนี้ไว้จากเสียงเรียกร้องคุณยาสุดะลูกสาวคนโตจึงสืบทอดร้านราเมงนี้ต่อมาซึ่งที่จริงแล้วรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือคุณแม่ของคุณยาสุดะและคุณยาสุดะที่คงสืบทอดไว้ปัจจุบันทำงานมาจนอายุแปดสิบปีและเฝ้ารอคนที่หวนกลับมาที่นี่อีกค่ะ
หน้าตาดูใจดีด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะยังรักษารสชาติเดิมๆไว้ได้อยู่เลยนะคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ที่นี่ค่ะ
ก็คงทำได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
แม้เมืองจะเปลี่ยนไปแต่ก็มีผู้คนจากทั่วประเทศหลั่งไหลเข้ามาในเมืองเพื่อแสวงหารสชาติของบ้านเกิดที่ไม่เปลี่ยนแปลง ร้านราเมงในตำนานนี้ไม่ว่าปัจจุบันหรือสมัยก่อนก็ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องค่ะ จากนั้นเมื่ออิ่มท้องออกมาแล้วจะเดินทางไปยังเมืองแห่งภาพยนตร์ซึ่งเป็น location ถ่ายหนังหลายเรื่องมาแล้วค่ะและทุกปีจะมีการจัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติด้วยนะคะ ถ้ามาที่ยูบาริแล้วต้องมาหาประสบการณ์ในสถานที่นี้พูดได้เลยว่าที่ฮอกไกโดมีที่เดียว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะมาลองสร้างหนังที่ใช้ตุ๊กตาปั้นจากดินเหนียวที่เรียกว่าเครอนิเมะกันนะคะ
เคลแอนิเมะเหรอครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ เริ่มต้นจากสร้างเป็น story ซึ่งทุกอย่างคุณจะสามารถทำได้ด้วยตัวเองซึ่งฉันคิดว่าจะทำตัวเอกของเรื่องหมีเมลอน character ยอดนิยมของยูบาริและฉันเป็นโดซังกุคุงค่ะ
ก่อนอื่นต้องกำหนดตัวแสดงขึ้นมาก่อนสินะครับ
ใช่แล้วค่ะเมื่อกำหนดเรื่องราวไว้แล้วก็จะเริ่มปั้นดินเหนียวเป็นตัว
อ๋อครับ
character พอเริ่มทำไปก็จะสนุกไปกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ
อ๋อถ้าเป็นเด็กๆคงต้องชอบแน่เลยนะครับแบบนี้
ค่ะ
คุณริสะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลังใส่ขนตาจุดสำคัญอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะติดเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเป็นขนตาโดซังโกะคุงสินะครับเนี่ยอ๋อ
ใช่แล้วค่ะ จะค่อยๆแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งไว้สักพักจากนั้นก็จะมีผู้ช่วยทำหมีเมลอนด้วย ดูหมีเมลอนทางนี้สิคะ
อ๋อเรียกว่าแยกทำกันคนละส่วนสินะครับโอ้เก่งจังเลยนะครับเนี่ย
สนุกแล้วก็เพลินดีนะครับ
อืม
เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยนะคะ
แต่ก็สนุกดีนะครับ
ค่ะ ตั้งใจทำงานผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โดซังโกะคุง
โอ้ก็เก่งออกนะเนี่ยนี่คุณเอ่อมิโยชิทำเองเหรอครับ
นี่ค่ะ <laughs> ค่ะใช่แล้วค่ะพอทำตุ๊กตาเสร็จแล้วต่อไปก็จะทำฉากดำเนินเรื่อง หลังจากนั้นก็จะถ่ายภาพเคลื่อนไหวของ character ทีละเฟรมทีละเฟรม พอเสร็จออกมาแล้วก็ใส่ชื่อ มิโยชิริสะเป็นผอ.สร้างและผู้กำกับ ซึ่งนี่คือผลงานชิ้นแรกเลยล่ะค่ะ
เออเออเออไหนไหนดูสิ
เห็นไหมล่ะคะ โดซังโกะคุงไปที่ยูบาริที่เห็นอยู่ตรงหน้าของโดซังโกะคุงก็คือเมลอนยูบาริตามฤดูกาล <laughs> เจอเมลอนแล้ว แต่ก็คิดขึ้นมาได้ว่าที่จริงแล้วนั่นไม่ใช่เมลอนแต่เป็นหมีเมลอนต่างหาก โอ้ ไม่ใช่เมลอนยูบารินี่นาแต่เป็นเพื่อนฉันโดซังโกะคุงนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะ
นั่นสินะครับทำแบบให้เข้าใจได้ง่ายสิไม่ต้องเล่าเรื่องอะไรมากมายเลยนะครับแบบนี้
<laughs> ค่ะ
แหม่ยอดครับยอด เด็กเข้าใจดีครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะเป็นงานที่ต้องทำให้เสร็จในหนึ่งวันนะคะ
<laughs> อ๋อไม่หรอกนะครับผมว่าดีออก
ค่ะ คืออย่างน้อยก็รู้สึกเหมือนว่าเราได้ออกแรงทำมาด้วยตัวเองซึ่งก็น่าจะมีกิจกรรมแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับ
ช่วยทำให้ใช้เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วครั้งนี้ได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ได้ทานราเมงแสนอร่อย และเต็มไปด้วยรสหวานของผลไม้ทำให้เป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่แทบอดใจไว้ไม่ได้แน่ๆค่ะ
ที่ฮอกไกโดนี้ยังเป็นอีกที่ในญี่ปุ่นที่มีมนต์เสน่ห์ที่น่าภูมิใจอีกมากมาย ติดตามชมท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดในตอนต่อไปค่ะ